สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ลีลาเศรษฐาการเมืองสมัยแรก เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคมก็แปลว่าวันเวลาแห่งการเลือกตั้งกระชั้นเข้ามาทุกที ดังนั้นทุกพรรคการเมืองจึงต้องเร่งเครื่องเหยียบคันเร่งกันเต็มที่ จะมีกี่กลยุทธ์กี่แผนก็ต้องงัดออกมาใช้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องกักอะไรกันอีกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพรรคใหญ่ที่กระแสมาแรงโอกาสจะกวาดสสเพิ่มเข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่เพียงแค่เอื้อมต้องไม่พลาดในช่วงสุดท้ายนี้เป็นอันขาด เมื่อพูดถึงกระแสชัดเจนว่า ในช่วงโค้งสุดท้ายทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยแรงที่สุดในเวลานี้ทิ้งห่างพรรคลุงๆทั้งหลายเป็นอันมาก เฉพาะพรรคก้าวไกล ที่กระแสโพลมาเป็นอันดับหนึ่งต้องใช้ช่วงสุดท้ายนี้แปลกระแสให้กลายเป็นคะแนนจริงให้ได้มากที่สุดส่วนเพื่อไทยซึ่งครบเครื่องทั้งกระแสจากโพลและทั้งกระบวนการเครือข่ายหัวคะแนน ฐานมวลชนจากบ้านใหญ่ ก็ต้องเร่งเครื่องไปให้ถึงเป้าหมายใหญ่ให้ได้ เพื่อเป้าหมายแลนด์สไลด์เป้าหมายกว่าสสทะลุ 250 ต้องบุกหนักในช่วงนี้แหละ เราจึงได้เห็นนายเศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนำทัพเพื่อไทยเดินสายไปทั่วเหนือใต้ออกตกจากเจ้าสัวนักบริหารธุรกิจ ไม่เคยสัมผัสการเมืองสนามจริงมาก่อนกลับสามารถขึ้นเวทีปราศัยขึ้นรถหาเสียงได้อย่างคล่องแคล่วเป็นนักการเมืองได้เต็มตัว อีกทั้งการปราศัยหาเสียงทั้งน้ำเสียงลีลาสามารถจูงใจคนดูและสิ่งที่สำคัญอธิบายนโยบายได้อย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่แคนดิเดตนายกแบบลุงๆที่ปราศัยแต่เรื่องตัวเองนโยบายของพรรคมีอะไรก็ไม่ค่อยได้พูดถึงอาจจะเป็นเพราะนโยบายไม่โดดเด่นชัดเจนนักและตัวเองก็ไม่เคยรับรู้เรื่องนโยบายอะไรเหล่านั้นสักเท่าไหร่ขณะที่แคนดิเดตของเพื่อไทยเขาได้ร่วมเขียนนโยบายหาเสียงต่างๆด้วยตัวเองก็เลยรู้จริงพูดได้อย่างทะลุปุโป่ง อีกทั้งเพื่อไทยถือว่าโดดเด่นมาตลอดในการนำเสนอนโยบายใหม่ๆในทุกการเลือกตั้ง จนกล่าวกันว่าแม้การซื้อเสียงจากนักการเมืองโบราณยังมีอยู่แต่การเมืองไทยก็พัฒนาก้าวหน้าไปเป็นลำดับจนทำให้นโยบายหาเสียงมีผลจูงใจประชาชนได้มากขึ้นและทำให้ระบบการซื้อเสียงเริ่มลดประสิทธิผลลงไปมาก ถือว่าเพื่อไทยเป็นพรรคที่ทำให้นโยบายใหม่ๆกลายเป็นหัวใจของการเลือกตั้งในทุกครั้ง เปรียบกันว่าเพื่อไทยเป็นพรรคที่ทำให้ประชาธิปไตยสามารถกินได้สำหรับประชาชน ขณะที่ก้าวไกล คือพรรคที่ทำให้ประชาธิปไตยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเมืองอย่างแหลมคม จึงเป็นสองพรรคฝั่งประชาธิปไตยที่กระแสพุ่งแรงที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ